เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น เคลียร์แล้ว หลังมีภาพหลุดคู่โมเดลลิ่งหื่น สืบเนื่องมาจากกรณีก่อนหน้านี้พิธีกรสาวชื่อดังอย่างบุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี ได้ออกมาแฉโมเดลลิ่งหื่นชื่อดังหาดใหญ่แอบถ่ายคลิปทำอนาจารกับเด็กผู้หญิงในสังกัด ต่อมาทางด้านตำรวจหาดใหญ่ได้มีการบุกเข้ารวบตัวเจ้าของโมเดลลิ่งหื่นพร้อมตรวจสอบหลักฐานพบผู้เสียหายมากกว่า100 ราย แต่งานนี้ทำเอาหลายคนต่างพากันตกใจไม่น้อย เมื่อบุ๋ม ปนัดดาได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง ว่ามีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย ต่อมาชาวเน็ตได้มีการแชร์ภาพนักร้องชื่อดังสองสาวอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและลิลลี่ เลิกคุยทั้งอำเภอ ที่ได้ถ่ายรูปคู่ร่วมเฟรมกับเจ้าของโมเดลลิ่งหื่นที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในตอนนี้ ทำเอาหลายๆคนต่างพากันมองว่าทั้งสองสาวคู่นี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางโมเดลลิ่งหื่น ล่าสุดทางเจนนี่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้กับรายการถามสุดซอย โดยเจ้าตัวได้มาเปิดเผยว่า พี่เขาทักเฟซมาติดต่องานกับหนูลิลลี่ ไปร้องเพลงเปิดงานเวลาเด็กเดินประกวดค่ะ หนูก็เคยไปประกวดงานทั้งหมด2 ครั้ง ตอนเจอหนูไปเล่นคอนเสิร์ตที่สงขลาอีกครั้งหนึ่ง เพราะพี่เขาพาเด็กๆในสังกัดมาขอถ่ายรูป เพราะมีเด็กเป็น FC ของเจนนี่และลิลลี่ พากันมาทั้งหมด 4-5 คนมาขอถ่ายรูปทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันค่ะ เวลาหนูไปร้องเพลงเปิดงานเสร็จ เขาจะขอถ่ายรูปทุกครั้งเพื่อไปตั้งเป็นโปรไฟล์บ้างและอัพในเฟซบุ๊กบ้าง เหมือนไปต่อยอดงานโปรไฟล์ของเขาค่ะ โดยทางเจนนี่ได้ยืนยันว่ารู้จักกันเป็นเพียงการจ้างงานไปร้องเพลงเปิดงานประกวดโมเดลลิ่งของเด็กเท่านั้น สำหรับภาพที่เป็นข่าวออกมานั้นโดยมีการโอบแขนไม่คิดว่าจะเป็นการลวนลาม ตอนนั้นยอมรับว่าไม่ได้ระวังตัว เพราะคิดว่าเขามีรสนิยมชอบผู้ชาย ซึ่งทุกครั้งที่มีการเจอกันก็จะมีการเข้ามาโอบกอดทุกครั้ง แต่ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นจริงๆ เจนนี่กล่าว พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันแน่นอน ส่วนทั้งนี้นักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนที่บุ๋ม ปนัดดาพูดถึงนั้นจะเป็นใคร ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอขอบคุณผู้ติดตามข่าวสารจากช่องเราด้วยนะครับ